สวัสดีครับวันนี้พ่อพ่อพ่อครับต้นคุณดี มันนี่โอ้บักเจมนี่ได้เบ้าไหมวะ
ดุยดุยสองอ่ะ
โอ้ครับผมดุยดุยสองสร้างเก่งครับสร้างเกมเมื่อวานเมื่อคืนนี่บ่ได้เอาไปเนาะ เสียดายแห้งผมมีไฟอยู่เป็นหมูมีไงครับผม ฮะ เออเดี๋ยวกูไปเยอะเดี๋ยวจะเพิ่งแนะนำบ่าวเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พ่อพ่อกับต้นคนอีสานนะครับเนาะวันนี้ต้นคนอีสานที่พาพี่น้องมาเรียนวาวครับ ประมาณหาโมงแรงครับผม ของวันที่อะไร
ของวันที่สิบครับ
ของวันที่สิบมกราครับผมสองห้าหกสี่ตัวนี้ใช้หางบ่
ทั้งวิเศษ
เฮ้ยหางพิเศษเบิ่งธนูแน่โอ้เบิ่งรายละเอียดแน่
ไปคุย
เดี๋ยวเบิ่งดีๆครับพี่น้องไอ้ยะว้าย
เออ
โอ้ยเนาะเกมมึงไปเฮ็ดอีหยังมาบุดาทั้งทั้งดำบนดำล่าง เจอล่มนรกครับมื้อนั้นพี่น้อง
ลมนรกครับ มีไฟกาแรงครับผมแรง
บ่มีวาวแลนครับต้องซ่อมแลนนะครับเนาะ รายละเอียดก็โอเคครับวาวลำนี้น้องเจมติดเองครับติดยามเมื่อคืนครับผม ตัวนี้ก็
สวยงามดีดอก
ดำบนดำล่างครับ ตัวนี้บ่ใส่หางครับผมดุยดุยจากวาวเป็นอะไรนะสีเขียวเนาะ
จากสีเขียวดำก็เป็นส้มดำครับ
เขียวดำ เป็นสมดำครับบ่แม่นลำเก่าครับนี่ลำใหม่ครับผมเดี๋ยวมาถ่าชมกันเลยว่าเสียงที่ออกมาเป็นแบบใดนะครับเนาะวาวที่ขึ้นแบบใด ไปพลาสติกธนูนี่เพิ่นเฮ็ดเองครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้อง เดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเรียนว่าวครับ เรียนว่าวสองห้อง ดุยดุยน้องเจมมาใส่หางนะครับเนาะ แบบ ฮะ <coughs> ครับผมว่าวสร้างหลักกำลังสีลงครับพี่น้อง ล่มบนที่คอยแต่วะ เนาะ หลังจากไปเรียน ทดสอบสนามแข่งมากครับเมื่อคืนนี้ครับ งานมิทติ้งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่วันชัยวันเดือกเพิ่น ไอเพิ่นจัดครับจัดเกี่ยวกับงานมิทติ้งวาวนะครับเนาะ เป็นไอ้ข่าวว่าแบบ เขาเอิ้นว่าหยังเลยครับแบบ ให้พี่ๆน้องๆชาวว่าวที่มากว่าวจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงไปร่วมตัวกันนะครับเนาะแล้วก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ รางวัลเพิ่นก็ สมน้ำสมเนื้อครับ สำหรับคนที่เดินทางไปนะครับเมื่อคืนก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม ว่าวสร้างหลักลำนี้ครับ กำลังสิลงครับ เมื่อคืนข้างกุ๊กไม้ครับพี่น้อง บ่สอดแจ้งครับ บานมันข้างกุ๊กไม้วันนี้ตอนไป ไอสนามแข่งขันจะมีคลองน้ำนะครับเนาะอยู่ท้าย โอ้อย่าลงอยู่เด้อนี่ ตัวนี้เป็นวาวพ่อใหญ่ครับนี่ครับวาวพ่อใหญ่ทวงหางจังหน่อยครับพี่น้องจุฬาคือกันครับผม วาวพ่อใหญ่เบานะครับเนาะ นี่ครับร่มบนอยากคอยครับร่มล่างนี่ แห้งครับผมร่มล่างแห้งร่มร่มบนคอย นี่ครับจะรอดไม่รอดครับผม โอ้ยบ่เหลือดอกนี่ เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย เดี๋ยวลงแล้วครับพี่น้อง อาจุล่าเดี๋ยวลงมาหอดปลายใหม่คือลงนะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่มีศูนย์ทวงของหางนะครับเนาะ มีแต่ขั้นธนู เดี๋ยวมาหาชมกันครับ เดี๋ยวยังมาถ่ายชมกันครับพี่น้องว่า ดุยดุยน้องเจี๊ยบมอไซค์หางจะขึ้นแบบใดครับ โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ ดีครับผมพี่น้อง อ๋อลำนี้ ดุยดุยไม่ใส่หางครับ โอ้โอ้โอ้ว้าวพ่อใหญ่ กำลังไล่ครับน้องเกียงกำลังไล่เนาะ ร่มดีครับวันนี้ครับพี่น้อง แต่งอยู่สามทีเถียวครับพี่น้อง ว่าวดุยดุยของเก็บบ่ใส่หางแต่งโดนแห้งครับ ลำนี้ หลังจากพาลุ่มนรกมา วันศุกร์ครับ สู่ว่าไหวครับลำใหญ่หลาย วาวสร้างหลักก็ลงไปที่เรียบร้อย ปลูกโกอยู่ข้าเลยปลูกโกอยู่ข้าเลย กำลังไล่ครับกำลังย่อนเสียครับพี่น้อง ขึ้นดีครับ ดุยดุยบ่ใส่หางนะครับเนาะไผมากแบบนี้ก็สามารถ ไอ ติดต่อสนใจเลยครับ ทาง เพจวาวจุฬาสิงห์อุบลหรือเข้าไป ไอเฟซบุ๊กซ่อนโตก็ได้ครับผมทักแชทหา T O N U H E T ครับผมจะเป็น Facebook ของผมเนาะหรือติดต่อทางโทรศัพท์เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด สาม แปด เจ็ด สาม หกต้นคนอีสานครับผม ให้มาแบบนี้ก็ผมสามารถจัดให้ได้ครับแต่ว่า ต้องปีกแข็งอีหลีครับ อกไอ้ส่วนกลางของปีกต้องแข็งอีหลีครับผม เพราะว่าวาวดุยดุยดวงไงสองเมตรยี่สิบนี่ มันรับลมที่ปีกครับรับลมที่ปีกแห้งนะครับเนาะ กินลมนะครับ แล้วก็ปีกบ่แข็งจริงนี่หักครับผม ขนาดตัวนี้ผมว่าผมเฮ็ดแข็งแล้วยังบ่พอนะครับเนาะ ผมว่าตรงใหญ่ก็อินดิโปอีกครับช่วงกลางปีก กำลังไล่เสียครับผม ตั้งขึ้นแล้วครับ เพราะว่าน้องเจมส์ตอนนี้ก็หยุดโรงเรียนแล้วครับหยุดโควิดครับผม หยุดหอยวันที่สิบแปดครับเพิ่นเรียนออนไลน์ครับผมเพิ่นมีเวลาเอาวาวลงนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องดุยดุยไม่ใส่หางครับผม สองเมตรตัวนี้สองเมตรสิบครับ โอ้ขึ้นดีครับขึ้นนิ่งครับปานวาวมีหางครับพี่น้อง ผูกเลยผูกเลย นี่ครับพี่น้องกำลังผูกฮะ เดี๋ยวบ่พอบ่ ไปซื้อมาอีกเด้อ บ่ถึงลมเลยนี่
เพราะว่ามันยุงกินเบิดหลาย
โอ้เสียจีสมเจียมเสียหงยี่ลีเนาะ โอ้
ไล่แห้งบ่ได้เว้ยดวง
บ่ นี่ครับพี่น้องขึ้นไปที่เรียบร้อยครับ ว้าวเจมเชือกยุ่งครับ
อันนี้เชือกไว้เพื่อน
ฮะ เฮ้ ของไผ่
เชือกไว้วะ
มันว่าวเป้บ่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ กระจูบไม่ได้เจม จูบอยู่เด้ จะเสือกว่าถึงลม นี่ครับ เป็นไงขึ้นยากบ่
ง่ายอยู่ครับตาเลียนเป็ด
เนี่ยอาจจะแลนเปลี่ยนเฮงเดีย คุยเด้อเนาะ เกือบผมมีวาวแลนครับ ซ่อมแล้วซ่อมอีกครับพี่น้องผมละเมื่อย โอ้นิ่งครับผมขึ้นดีครับลำนี้ถ้าใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กด subscribe เดี๋ยวอย่าลืมสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของต้นคนเยอะ
สาม
ใส่เสือเสือ นี่ครับผมเสือทีมครับ นี่มาดี สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บายครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปจุ๊บจุ๊บ